ไม่โดนกับตัวไม่รู้ ทนเก็บความรู้สึก เราก็ใส่เราก็รักรักษาระวัง เห็นไหม Versace Collection เราโดน แมลงมันกัด กัดจนแบบ ช้ำใจมากๆ เมื่อก่อนก็คิดว่าไม่ใช่นะ ก็คิดว่าเราไปเกี่ยวอะไรมา แต่ พวกเสื้อผ้าบางทีถ้าเรา พับเก็บเอาไว้นานๆเนี่ย หรือว่าอยู่ในตาม ตามตู้ตามอะไรที่มันมีมุมมืดเนี่ย อันตรายมาก อยากจะให้เสื้อผ้าอยากเก็บเอาไว้ต้องต้องยังไงก็ต้องเอามาใส่เอามาซักเอามาโดนแดดหรือถึงไม่มาซักก็ต้องเอามาโดนแดด เนี่ยวันดีคืนดีเนี่ย มาโดนอย่างนี้ทีเดียวอ่ะ โอ้โหชีวิต แล้วไปโดนแต่ละตัวโดน โดนอย่างที่มันธรรมดามันก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่มาโดนลักษณะเนี้ยเป็นรอยเขี้ยวมันยังอยู่เลยนะ เดี๋ยวนี้เราจะพามาดู แต่วันนี้เราทำสำเร็จแล้ว คือเราทำสำเร็จ เกี่ยวกับ เจ้าสัตว์ตัวนี้เราใช้เวลาหามันมาเวลาสามปี คือเราไม่มีประสบการณ์ไม่มีความรู้เราก็ถึงไม่ทราบ แต่ถ้าเรา มาวันนี้เราทราบแล้วรู้วิธีแล้ว ใครที่ว่าถ้ายิ่งคนคนเป็นร้านร้านตัดเสื้อหรือว่ามีผ้าลักษณะแนวผ้าอย่างเงี้ยต้องส่วนใหญ่เขาก็จะทราบกันนะ ถ้าเก็บไว้รับรองเลยถ้าคุณไม่มีที่ คุณเก็บไม่ได้มุมมืดพับเอาไว้อย่างเงี้ยไม่ได้ไปแตะมันอะ ไม่ได้เคลื่อนย้ายอย่างเงี้ย แล้วเราวันนี้เราก็ทำสำเร็จ เนี่ยดูเด็ก กางเกงพวกนี้เราใส่ไม่ถึงไม่ถึงห้าครั้งเลยนะเนี่ย ผ้าดีๆเนี่ยเราใส่ไม่ถึงห้าครั้ง ดูก็ทำกับเราสิ เนี่ย แรกๆเราก็คิดว่า โดน ทับนู่นทับนี่แล้วดึงขาดแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะ วันนี้เจอตัวมีหลักฐานด้วยนะแล้วเดี๋ยวจะบอกวิธีการใช้เนี่ยแต่ตอนนี้บอกเรื่องราวให้ความช้ำใจให้ดูก่อนว่า มันช้ำใจขนาดไหน ที่โดนในตัวร้ายเล่นงานเนี่ย ตัวพวกนี้เป็นตัว บั่นทอนชีวิต โดนแต่ละตัวนี่ของ ของจริงทั้งนั้นเลยนะ แล้วอย่างเงี้ยเป็นรูอย่างเงี้ยจะไปใส่ยังไงเนี่ย บั่นทอนชีวิตมันมันจะกัดช่วยรอยรอยพับก็คือช่วงก้นเนี่ยนะเห็นถ้าใครถ้ามีรอยพับถ้าเราสังเกตนะ เราจะโดนช่วงก้น ที่โดนก็ประมาณช่วงแถบเนี้ย มันไม่สนใจว่าเราจะเดือดร้อนยังไงหรืออะไรอย่างนี้ มันสนใจอยู่อย่างเดียวว่า กัดและกินเป็นอาหารของมัน คุณจะตัวหนึ่งเท่าไหร่ไม่สน สนอยู่อย่างเดียวก็คือกินลูกเดียวกัดลูกเดียว เนี่ย เอามาช้ำใจจะเอามาใส่ทีนึงเนี่ยดูดิ จะเอามาใส่ทีนึงนี่คือ มันไม่ได้รูเดียวนะ ก็คือให้ทิ้งเลยเอางี้ก็ใส่ล้างรถหรือใส่ คือใส่อยู่บ้านใส่อย่างเดียวเลยนั่นนะใส่เอาไว้ให้ทิ้งอย่างเดียวเลย ทั้งที่ใส่มามาพวกนี้ใส่ไม่เกินห้าครั้งแต่ละตัว ผ้าที่มันจะกินนะที่มันจะกินก็คือส่วนใหญ่จะเป็นผ้าแนว ผ้าแนวผสม ผสมผ้าคล้ายๆผ้าผลผลแกะหรือผ้าวูอย่างเงี้ย เป็นผ้าไหมพรมที่ว่าที่มีผสมอะถ้าถ้าถ้านั่นก็จะโดนแต่จะเป็นตัวท้ายสุดถ้าคอตตอนจะโดนท้ายที่สุดแต่โดนเร็วก็คือผ้าลักษณะนี้ หรือผ้าวู ผ้าลักษณะนี้เนี่ย คือถ้าเรา เราใส่อยู่ประจำไม่เป็นไร แต่ถ้าเราแขวนเมื่อไหร่เนี่ยถ้าอยู่มุมมืดหรือว่าพับ วางไว้ที่ใกล้ๆพื้นหรือตรงพื้นเนี่ย เราจะโดนทันที เนี่ย พวกนี้คือวางเอาไว้เป็นปีนะ โดนมันทันที ใหม่ๆก็คิดว่าไปโดนโดนเกี่ยว โดน โดนมดหรือธรรมดาแต่จริงๆแล้วมันหนักยิ่งกว่ามด ซึ่งชาวบ้านเขาก็รู้กันมานานแล้ว เนี่ยดูดิดูร่องรอยของมันเนี่ยมันทำลายอ่ะ มันคล้ายๆตัว ตัวเนี่ยมันคล้ายๆตัวมอดที่กินข้าวอ่ะ เขาเรียกว่าตัวสามง่ามนะเห็นชาวบ้านเขาเรียกว่าสามง่ามสามง่ามเนี่ย ตัวเนี้ย คือชาติเนี่ยไม่จำเป็นก็อย่าได้เจอกันเลย แต่ตอนนี้เราเอาจริง ก็คือเราไม่ยอม คือพวกนี้คือเราป้องกันตัว นี่ มันเล่นทีหนึ่งคือมันไม่มีปราณีเลยนะ ไร้ความปราณี อย่างตัวเนี้ยหลงดีใจคิดว่าไม่มีหาไม่มี แต่ก็โดนข้างหน้า เห็นไหม เป็นรอยกัดคล้ายๆคล้ายๆแบบมดกัดอย่างนั้นอ่ะเหมือนหนูหนูรูเล็กของหนู หลงดีใจ ว่าตัวนี้รอดเว้ย เดี๋ยวเราจะไปดูแล้ววิธีเราจะบอกตอนนี้ให้ดูร่องรอยก่อนนะเผื่อใครที่จะกำลังเริ่มโดนหรือโดนมาแล้ว ถ้าไม่มีวิธีปราบ เราจะมีวิธี นี่ของเรามีหลักฐานของจริงนะไม่ใช่ว่ามาทำเรื่องราวเล่นๆนะ คือโดนเสียหายจริงๆแล้วถ้าอย่างคนถ้าเล่นผ้าเป็นนะเขามองถึงก็จะรู้ว่าพวกนี้เป็นผ้า ชั้นดีจากต่างประเทศทั้งนั้นเลย ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นผ้าชั้นนำของโลกเลยนะเนี่ย เราโดนจนแบบเราไม่รู้จะร้องไห้เป็นอะไรหรือ โดนมันจนแบบ นี่ให้ดูร่องมันกัดตรงก้นรอยพับไงที่บอก โดนทุกตัวแต่ถ้ามันเป็นตัวที่สีดำๆนะแล้วถ้าผ้าหนาๆก็จะซ่อมมองไม่แทบมองไม่เห็นก็พอซ่อมได้แต่ถ้าผ้าบางจืด จบเลยครับ ใส่ล้างรถ ใส่เดินตลาดใส่อะไร ไร้ความปราณี คือมะนาวมะนาวนี่ก็ถ้าเรากินเสร็จเนี่ยเราบีบมะนาวแล้วก็วางตามมุมห้องทำมุมมุมแล้วก็เนี่ยทยอยหาที่วางแล้วก็เปลี่ยนนี่ก็ช่วยได้ นี่เราหามุม หามุมที่ว่าที่มันอยู่กันนะมันอยู่จะมันชอบอยู่ที่อับชื้น กัดดูมันเนี่ย เสื้อผ้ากางเกงดีๆดูมันล่อซับมันกัดซับพุนแบบ มันไม่มีความปราณีของเราเลย มันบังคับให้เราจริงๆเราก็ไม่รู้นะ มันกัดของเราเราก็ต้องหลายปีแล้วเราก็หามันไม่เจอ หาสาเหตุมันเราคิดว่าเราใส่ไปใส่เกี่ยวถูก เกี่ยวสุดเนี่ยดูสิข้างในเนี่ย เกงตัวนี้เนี่ย เป็นผ้าวูของประเทศอะไรเนี่ยดูเห็นไหม โอ้โห ใครจะไปทำใจได้ โดนเล่นงานทุกวันทุกวันทุกวัน เนี่ยสูตรตัวเนี้ยซักเอาไว้เผลอไว้ที่พื้น คือซักแล้วลืม พอไว้ที่พื้นเนี่ยดูเนี่ยรอยฟันมันแทะเนี่ย มันไม่ใช่หนูแล้วเราก็คิดว่ามันหนู แล้วถ้ายิ่งนานวันนะถ้าเราไม่ได้ดูนะมันกัดซะอย่างเงี้ยเนี่ย บอกวิธีให้ เผยแพร่ตรงนี้ก็คือพวกเราจะได้ไม่ไม่ไม่ต้องมาโดนซ้ำกันนะ มันกัดมากกว่านั้น เนี่ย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  ก็คือมัน มันแทะแบบเห็นไหม ไม่ต้องเกิดเลยอะเอาไว้ว่าเราไม่ต้องใส่กันเลยเอางี้ดีกว่า สูตรตัวนี้ก็คือ เอาไว้ใส่ ตกปลากันแดด <laughs> เอาไว้ใส่เก็บทุเรียน <laughs> ทำใจไว้เรียบร้อย และแล้วก็มาเจอตัวมันเนี่ยเอามารวมให้เนี่ย ตัวมันนะถ้ามันเป็นตัวนี้มันมันชอบเป็นถุงถุงอย่างเงี้ยตัวมัน ไม่รู้พันธุ์เดียวกันแล้วก็หมอไม่ทราบแต่ไอตัวเนี้ย ที่ตามฝาผนังบ้านเราตามห้องตามฝ้าตามเพดานมันจะเป็นถุงถุงเหมือนไหมพรม นี่เราใช้เวลาศึกษาล่ามันเดือนกว่านะเนี่ยแต่โดนมาโดนมาหลายปีแล้ว ไม่รู้สาเหตุ ที่ว่าเป็นมดหรืออะไรแล้วก็ตัวมันเนี่ยตัวมันเนี่ยก็คือเพิ่งเห็นตัวมันเนี่ย ตัวมันเห็นไหม มันน่าจะเป็นตัวนี้นั่นแหละ เราปราบมันทั้ง ทางบก ทางอากาศทางน้ำปราบทุกสามทาง ใช้ตัวนี้โรยที่ตามมุมห้องทุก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  ทั่วบ้านเลย แต่มูโรยไว้ก็ดีนะ มันกันได้ทุกอย่างแล้วตัวนี้เพื่อน ทำงานอยู่ กำจัดแมลงเขาให้มา ตัวนี้น้ำยาอะไรไม่ทราบ สามทาง สิ่งที่ใช้ก็คือสามทางปราบ แต่ตอนนี้เราแก้ถูกทางแล้วก็ แทง รถถังเนี่ยนี่ยี่สิบบาท อันนี้ก็ร้อยกว่าบาทแต่อันนี้ดีมากเลยเนี่ย สามอย่างถึงเจอตัวไม่งั้นไม่เจอตัว แต่ตอนนี้ทั้งบ้านนั่นแหละ เดี๋ยวมันค่อยๆออกมาเนี่ยอย่ามาโดนซ้ำรอยกันนะครับ